動くな。
จาง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคลิปแต่งหน้าคอสเพลย์อีกแล้วนะคะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาแต่งกันวันนี้ก็คือ InumakiToge จากจูจุสึนั่นเองค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาเริ่มจากการใส่คอนแทคเลนส์กันก่อนนะคะ ซึ่งคอนแทคเลนส์อันนี้เราก็พิมพ์มาจากจีนอีกแล้วนะคะ แต่รุ่นนี้เราจำชื่อไม่ได้เนาะแต่เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยการติดตาสองชั้นนะคะ ซึ่งคราวนี้เราติดเป็นแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนหายห่วงได้เลย โดยกาวติดตาสองชั้นอันนี้นะคะ ก็เป็นแบบมีกาวในตัวเนาะ แค่เอาน้ำฉีดแล้วก็สามารถติดได้เลย ก็เวลาเราติดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทำการดึงหน้ากันนะคะ ซึ่งก่อนดึงหน้าเนี่ยเราต้องใส่เน็ตคุมผมอะไรให้เรียบร้อยเนาะ พอดึงหน้าเสร็จเราก็จะใช้เทปสีเหนืออันนี้นะคะ มาทำการกบคิ้วต่อเลยค่ะ ซึ่งวิธีกบคิ้วแบบใช้เทปแบบเต็มเราเคยทำคลิปลงไปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราจะทำการลงคอนซีลเลอร์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ โดยก็ลงไปที่รอยดำรอยแดงรอยคล้ำใต้ตาตามปกติเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำการใช้คอนซีลเลอร์อย่างหนาลงทับไปอีกทีนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะใช้ในการกลบคิ้วเป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาต่อกันที่การลงรองพื้นนะคะ แล้วหลังจากที่เราลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการลงแป้งพับกันต่อเลยค่ะ ซึ่งขั้นตอนการลงรองพื้นเนี่ยเราลงค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าเราต้องการความเนียนของใบหน้าในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ระดับหนึ่งอะก็มากอยู่ เออ แล้วก็มาต่อด้วยการลงสีสันของใบหน้านะคะ เราจะเริ่มจากการปัด blush on ลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะเริ่มแต่งตากันนะคะ ซึ่งการแต่งตาเราก็จะเริ่มจากสีอ่อนไปเข้มตามนี้เลยนะคะ ซึ่งคราวนี้เราจะเน้นการแต่งหน้าสีให้มันหนักๆหน่อยเนาะ เพราะว่าวิกของอินุมากิเนี่ยมันเป็นโทนสีออกซีดๆ และด้วยความที่เราเป็นผิวขาวเหลืองอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราแต่งอ่อนเนี่ยมันจะทำให้หน้าเรา drop แล้วก็ไม่เห็นเครื่องสำอางบนใบหน้าเลย เพราะฉะนั้นเราจะทำการลงให้มันเข้มๆกว่าปกติหน่อยนะคะ ซึ่งการแต่งหน้าคราวนี้เราก็จะแต่งไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอินุมากิเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบเน้นเยอะเท่าไหร่ แต่เราก็พยายามจะแต่งออกมาให้มันดูน่ารักให้มันดูหวานกว่าจากปกตินิดนึงเนาะ ซึ่งโทนการแต่งหน้าที่เราจะเน้นไปหนักๆเลยก็คือโทนสีออกแดงๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยการกรีดตานะคะ ซึ่งเราจะทำการกรีดตาบนไปแบบบางๆเนาะ ไม่ได้เน้นหนาอะไรมาก โดยในการแต่งหน้าครั้งนี้เราก็จะพยายามเน้นหนักไปที่ตาล่างนิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะใช้อายไลเนอร์แบบดินสอในกรีดให้มันดูแบบมีขนตาล่างเยอะๆเนาะ เป็นพุ่มๆอะไรแบบนี้ ต่อไปเราก็จะมาทำการเขียนคิ้วกันนะคะ โดยเราจะเปลี่ยนมาใช้แปรงหัวตัดเขียนคิ้วนะคะ ซึ่งคิ้วของอินุมากิเนี่ยเราก็จะเขียนให้มันดูตรงๆหน่อยเนาะ ไม่ให้ดูแบบเฉียงมาก มันจะได้ดูเป็นความแบบน่ารักคิคุอาโนนิอะไรนี้นิดนึงนะคะ ในคำศัพท์โคตรเก่าเลยคิคุอาโนนิยี่ว่า เราก็จะทำการใช้สีอ่อนล่างไปบางๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้สีเข้มเขียนเพื่อตัดกรอบให้มันดูชัดยิ่งขึ้นค่ะ มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการไล่จมูกกันค่ะ โดยสีที่ใช้ก็จะเป็นสีเดิมที่เราใช้เขียนคิ้วเมื่อกี้เลยนะคะ หลังจากลงไปได้ประมาณนึงแล้วเนาะ เราก็จะใช้นิ้วเบนเอานะคะ เพื่อความเนียน หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวรองพื้นเนี่ยมาแต้มให้มันดูเป็นสันมากขึ้นเนาะ แล้วต่อไปเราก็จะมาทำการปัดขนตากันค่ะ ซึ่งเราจะมาเริ่มจากการดัดขนตาก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ปัดไปที่ขนตาบน ส่วนบริเวณขนตาล่างเนี่ยเราจะเน้นหนักๆหน่อยนะ และเพื่อความฟูฟ้ายิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เราก็จะทำการใช้อายแชโดว์สีดำนะคะ กรีดเป็นขนตาปลอมๆขึ้นไปเพิ่มด้วยนะคะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ของขั้นตอนการลงตานะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มการทาปากกันค่ะ ซึ่งเราก็จะไม่ได้ลงแปลกกว่าปกติเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ายังไงอินุมากิก็ปิดปากเป็นหลักอยู่แล้ว ขั้นตอนมันก็จะออกจะซ้ำเดิมหน่อยนะคะ ถ้าใครเบื่อก็สามารถข้ามไปได้เลยค่ะ เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ อ่ะกับมีที่แตกต่างมาหน่อยก็คือ เราจะใช้อายแชโดว์สีแดงเข้มนะคะ ไม่เขียนขอบปากแทนใช้อายไลเนอร์แบบดินสอเนาะ แต่ว่าเราก็จะมีการใช้อายไลเนอร์ดินสอเนี่ยลงไปตรงปากกระจับเหมือนกันให้มันเข้มๆ ก็ประมาณนี้นะคะ กับที่เพิ่มมาอีกก็คือคราวนี้เราจะใช้ลิปกลอสตัวนี้นะคะ ทาปากทับให้ปากดูแบบชุ่มชื้นวิบวับสวยงามเนาะ ค่ะต่อไปเราก็จะมาทำการ contour หน้ากันนะคะ ซึ่งหลังจากการแต่งหน้าอันยาวนานของเรา ในที่สุดก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วค่ะ นั่นก็คือรอยข้างแก้มของอินุมากินะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่ได้เขียนเองเนาะ เราจะใช้เป็นแทททูติดแทนนะคะ วิธีติดก็เริ่มจากการลอกสติกเกอร์ออกก่อนเนาะ แล้วก็แปะไปที่ข้างแก้มบริเวณที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้น้ำลูบตามปกติที่เราติดแทททูเลยนะคะ ส่วนของเราใช้เป็นสเปรย์นะคะ เพราะว่าเราขี้เกียจไปเอาน้ำมาลูบ ค่ะ ก็หลังจากทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนะคะ เราก็จะมาทำการลอกแทททูออกค่ะ ก็จะได้เป็นรอยประมาณนี้นะคะ ส่วนลิงก์ขายแทททูเราแปะไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ ผลิตโดยเราเองค่ะ ทำเอง ใช้เอง ขายเองค่ะ ก็เอาเป็นว่านี่คือทั้งหมดของการแต่งหน้าอินุมากิจากจูจูสึนะคะ ก็ชอบกันไหมเอ่ย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง ยู เอ Channel ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เฮ้ๆก็อันเมื่อกี้ก็เป็นคลิปที่เราเอาลงใน TikTok ไว้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูปเต็มที่เราเอาลงใน Facebook นะคะ ก็ถ้าใครชอบผลงานก็ช่วยตามไปกดใน Facebook ให้หน่อยนะคะ เราตั้งใจทำมาก ลุกขึ้นมาทำตอนตีสองตีสาม ก็เอาเป็นว่าอันนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ เฮ้เฮ้เฮ้ก็ก่อนจะจากกันไปก็ขอให้คนมีสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยกันนะคะ ขอให้ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็มีขายสกีใน Facebook นะคะ มาตำกันได้ค่ะ